หอมมากไม่มีใครทำกับข้าวน่ากินแล้วก็อร่อยเท่าแม่อีกแล้วจ้ะ
แหมปากหวานจังเลยนะลูกคนเนี้ยกินให้หมดอย่าให้เหลือล่ะ
จ้า
อ่ะของโปรด
นี่ค่ะ
อ้าวพาทำอะไรกันอยู่หรอ
กินข้าวอยู่จ้ามากินด้วยกันไหมน้อง
เอาสิขอกินด้วยคนนะ
พลอยไปเอาจานให้ป้าหน่องหน่อยลูก
อ๋อ ค่ะ
น่ากินทั้งนั้นเลยนี่พาทำเองเลยเหรอ
ใช่จ้าเดี๋ยวลองชิมดูนะอร่อยหรือไม่อร่อยอ่ะบอกได้เลย พลอยตักข้าวให้ป้าหน่องด้วยลูก
นี่ค่ะ
ไหนลองชิมอันนี้ก่อนนะดูซิเป็นยังไงบ้าง หน้าตาน่ากิน อร่อย อันนี้นี่เดี๋ยวดูนี่สิ
แม่กลับมาแล้ว
ยังกับรู้เวลาเลยนะแม่ทำกับข้าวเสร็จปุ๊บลูกก็กลับมาถึงปั๊บเลย
โอ้โห วันนี้น่ากินสุดๆไปเลยอะ
ถูกใจละสิของชอบทั้งนั้นเลยนี่
พาจ้า ทำอะไรกันอยู่เอ่ย
กำลังจะกินข้าวน่ะกินหรือยังล่ะมากินด้วยกันสิ
ยังเลยนึกว่าจะไม่ชวนซะแล้ว กำลังหิวอยู่พอดีเลย น่ากินอีกแล้ว พาฉันไปก่อนนะพอดีมีธุระน่ะ
แม่จะชวนป้าหน่อมมากินข้าวด้วยทำไมอะมาทุกวันแล้วดูสิกินก็เยอะ
ป้าหน่องเขากินแค่นิดเดียวเองแม่ก็แค่ทำเพิ่มมาอีกหน่อยไม่ได้เดือดร้อนอะไรนี่มีน้ำใจแบ่งปันกันนะลูก
แต่พลอยไม่ชอบอะแม่ดูสิกินเสร็จก็ไม่คิดจะช่วยกันเก็บบ้างเลย
ไม่เอาสิลูกไม่พูดแบบนั้นมาช่วยแม่เก็บจานดีกว่า
พาจ้า เย็นนี้มีอะไรกินบ้างอะ
บ้านป้าไม่มีข้าวกินหรอถึงต้องมาขอกินบ้านคนอื่นเขาอะไม่คิดจะทำกินเองบ้างหรือไงคะ
ป้าอยู่ตัวคนเดียวขอโทษที่มารบกวนนะ
พลอย หน่องมากินข้าวที่บ้านฉันทุกวันได้เลยขนมกับผลไม้เนี่ยก็กินได้นะ
แม่
จริงเหรองั้นฉันขอแอปเปิลเอากลับไปกินบ้านนะ
นี่จ้ะ
ฉันไปก่อนนะ
ไม่เห็นน่าสงสารตรงไหนเลยแม่ แบบเนี้ยเรียกไม่เกรงใจกันมากกว่า
พลอยไม่น่ารักเลยลูก ลูกอย่าใจแคบสิ ลูกควรจะใจกว้างและมีน้ำใจมากกว่านี้นะ
อ้าวป้าน้อง วันนี้กินอะไรดีจ๊ะ
เอาเหมือนเดิมจ้า
ได้จ้ะ นั่งก่อนนะ
เออ นี่ไอซ์อยู่คุยเป็นเพื่อนป้าหน่อยสิ เออ มาเดือก็ด้วย มานั่งคุยกันก่อนสิ ไม่มีลูกค้าแล้วนี่
ว่าไงจ๊ะ
กับข้าวบ้านยายพาไม่อร่อยเลย ไม่รู้ว่ากินกันไปได้ยังไง
ไม่อร่อยแล้วไปกินบ้านเขาทำไมล่ะ หรือว่าป้าไม่มีตังค์
โอ้ยเงินน่ะฉันมีแต่ไม่ต้องใช้สักบาท เพราะมีคนโง่ให้ข้าวกินฟรีทุกวัน ตอนแรกว่าจะไปกินทุกมื้อ แต่ไม่เอาดีกว่า มีแต่เมนูเดิมๆ โห คนอุตส่าห์มากินด้วย น่าจะเลี้ยงหรูๆหน่อย
จริงเหรอจ๊ะ นี่ขนาดไม่อร่อยนะ ยังเนียนมานั่งกินได้ทุกวัน ต่อไปก็ไปหาของฟรีกินที่อื่นละกัน
คือพา ข้าวที่สั่งไม่เอาแล้วนะ
เห็นไหมบอกแล้วว่าแม่ไม่น่าไปใจดีกับคนแบบนั้นเลย
ก็แม่ไม่รู้นี่ ตอนแรกอะเขาดูน่าสงสาร แถมยังบอกว่าไม่มีเงินอีก
แบบนั้นน่ะ ไม่ได้เรียกว่าน่าสงสารหรอกครับป้า เรียกว่าไม่มีความเกรงใจมากกว่า
จริงครับป้า เมื่อก่อนพวกผมก็เคยโดน แต่ไหวตัวทัน ป้าเขาก็ไปหาเหยื่อรายอื่นเรื่อยๆ
ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ป้าแกจะเลิกเอาคนอื่นมานินทาลับหลังแบบนี้สักที ทั้งที่คนอื่นก็ช่วยเหลือแกมาตลอด
ผู้ใหญ่แบบเนี้ยไม่น่าเคารพเลย
โอ้โห วันนี้ผัดพริกแกงน่ากินมากเลยอะแม่
แต่พอจะกินได้เหรอ มีแต่แกงเดิมๆ เหมือนกันทุกวัน
แม่ทำไมพูดแบบนั้นล่ะ มันก็อร่อยถูกปากพออยู่แล้วจ้ะ
แม่ไม่ชวนป้าหน่องกินข้าวเหรอ
ใครจะไปชวนคนที่ว่าเราทำกับข้าวไม่อร่อยมากินด้วยล่ะ
นั่นน่ะสิ กล้ามาว่าแม่ได้ไง
ไม่ต้องมาพูดเอาใจแม่เลย แม่น่ะ ไม่ได้จะรับฟังแต่คำชมนะ ถ้าฝีมือแม่มันแย่จริงๆ แม่ก็พร้อมจะปรับปรุง แต่เนี่ยมันเกินไป มากินข้าวบ้านเราฟรีๆ แล้วยังเอาเราไปนินทาอีก
สุดยอดแม่ใครเนี่ย
พอพอพูดรู้เสียอารมณ์อ่ะ กินข้าวกันดีกว่า กินเยอะๆเลยนะ
มาเดือไอ้กินข้าวกันอยู่เหรอขอชิม
ซื้อเองบ้างสิป้า
ใช่ ไม่ก็ทำกินเองป้า ไม่ใช่จะรอแต่ของคนอื่นเขา และยังมีหน้าไปว่าเขาทำไม่อร่อยอีก
อย่าหาว่าหนูสอนเลยนะคะป้า ป้าเลิกทำตัวเป็นภาระของคนอื่นเถอะ ไม่งั้นน่ะก็อดอยากต่อไป
อ่ะนิววันนี้อยู่บ้านเหรอ
ใช่ครับ
แหมหมู่เนี้ยไม่เห็นหน้าเห็นตาเลยนะ
เพิ่งได้หยุดงานนะครับ แล้วป้าไปไหนอะ
จะไปตลาดน่ะเลยแวะมาทักทายแล้วในหม้อน่ะอะไรเหรอ
กะจะมาขอกินนะสิ แต่ก็ได้อยู่แล้ว อ๋อ ผมทำแกงเขียวหวานนะครับ ผมทำมาเยอะอยู่นะ ป้าไปกินก็ได้
อุ้ยพอดีเลยจ้าแม่
เดี๋ยวค่อยเอาหม้อมาคืนผมก็ได้ครับ
อุ้ยลาบปากแท้ๆเรา
ขอให้อยู่ถึงพรุ่งนี้นะป้า
แกงเขียวหวานอุ่นร้อนๆ ดูสิวันนี้มีอะไรมาใหม่บ้าง โอ้ยทำไมมันจิ๊ด ไม่ไหวละ โอ้ยโอ้ย โอ้ย ปึ๊บ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย ไอ้นิว แกทำอะไรฉันวะเนี่ย
นี่แม่รู้หรือยังว่าป้าหน่องเขาแอดมิดอยู่โรงพยาบาลอะ
เอาเหรอ เขาเป็นอะไรอ่ะ
ก็ไปขอข้าวคนอื่นเขามากินแล้วก็ท้องเสีย
ทำตัวเองแท้ๆเลยเนาะ
ใช่พลอยว่าป้าหน่องเขาขี้งกกับเรื่องไม่เป็นเรื่องอะ
พลอยก็ดูว่าเป็นตัวอย่างอย่าไปทำแบบนี้กับใครนะ
ค่ะ แต่พลอยเป็นคนเตือนแม่นะ
พลอยก็ตอนนั้นแม่สงสารเขานี่มีอะไรพอแบ่งปันกันได้ก็แบ่งกันไป